สวัสดีครับ football ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับค่ำคืนนี้กลับมาแล้วนะครับห้าทุ่มสี่สิบห้ามีสองคู่ครับแอตแลนตาพบกับทางด้านคลับบรูกโอกาสแอตแลนตานี่เขามองว่าชนะนี่เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไครัสครับพบกับเรอัลมาดริดโอ้โหเรอัลมาดริดนี่โอกาสชนะสูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ปัญหาอย่างเดียวนะครับก็คือเรื่องของการเดินทางไกลครับโอ้โหไกลมากครับไปเยือนทางด้านไครัสเนี่ยแล้วก็นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาไม่มีด้วยนะทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็ทางด้านแดนนี่คาบาคาวครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเรอัลมาดริดเจอกับไครัสเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาละนะครับต้องเรียกศักดิ์ศรีกลับคืนมานะสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดหลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหมโดนแอตเลติโกมาดริดถล่มไปแบบเละจริงๆครับ ส่วนคู่ดึกนะครับตีสองนี่ก็มีแอตเลติโกมาดริดพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สื่อก็ยังมองนี่มาจากเอามาจากทางออปต้านะครับเขามองว่าแอตเลติโกมาดริดนี่โอกาสชนะ ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับก็น่าจะยังคงโชว์ฟอร์มเฉียบอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนี่จ่าฝูงนะนะครับ เชลซีกับเบนฟิก้าโหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ครับโคเซ่ มูรินโญ่กลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับมาเยือนทางด้านเชลซี มองกันนะครับว่าเชลซีนี่ถึงแม้ว่าเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังแพ้อยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าเกมนี้น่าจะเอาชนะเบนฟิก้าไปได้ครับ โอกาสสูงถึง ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อินเตอร์มิลานกับทางด้านสลาเวียปรากแบบมองว่าอินเตอร์มิลานครับจะเอาชนะไปได้ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบโตกริมกับทางด้านฮอสเปอร์เนี่ยมองว่าสเปอร์ครับจะเอาชนะไปได้นะครับ สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสของทางด้านสเปอร์กาลาตาซารายกับลิเวอร์พูลแบบลิเวอร์พูลโดนคริสตัลพาเลสน็อกมานะครับเกมนี้กะว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมานะครับโอกาสชนะ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่บอกไว้ก่อนนะเจอกับทางด้านกาลาตาซารายในถิ่นของตุรกีเนี่ยมันไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับทีมไหนหรอกครับ โอลิมปิกแม็กซ์เลยพบกับทางด้านอาแจ็กซ์ครับมองว่า โอ เอ็ม ครับจะยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับโอกาสชนะ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พาฟอสพบกับบาเยิร์นมิวนิกโหบาเยิร์นโอกาสชนะสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ต้องมาลุ้นนะครับว่าเกมนี้นี่แฮร์รี่เคนจะยิงได้กี่ประตูครับแล้วก็แนวรุกอย่างทางด้านดีอาร์สนะครับรวมถึงทางด้านโอลิเซ่นี่จะมีชื่อในการทำประตูด้วยหรือเปล่า ส่วนคืนวันพุธนะครับสองคู่แรกที่เตะก่อนนี่ห้าทุ่มสี่สิบห้าก็คือทางด้านคาราบักพบกับทางด้าน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับมองว่าโคเปนเฮเกนนี่โอกาสชนะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกคู่หนึ่งนะครับอูเนนซองการอสนี่เจอกับนิวคาสเซิลก็มองว่านิวคาสเซิลนี่โอกาสชนะ สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็แพ้อาร์เซนอลมาแบบฉิวเฉียดครับสำหรับนิวคาสเซิล อาร์เซนอลกับโอลิมเปียกอสแหมอาร์เซนอลช่วงนี้น่าจะผ่านโอลิมเปียกอสไปได้นะครับนักเตะในตำแหน่งแนวรุกนี่วูบวาบน่ากลัวทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่า อย่าอย่าใช้โอกาสเปลืองแล้วกันนะสำหรับท่านอาร์เซนอลครับโอกาสชนะ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ โมนาโคกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แหม เออร์ลิงฮาแลนด์กลับมา top form อีกแล้วนะนะครับเกมล่าสุดนี่ซิตี้ก็เพิ่งจะถล่มมาห้าลูกเลยเกมนี้เจอกับโมนาโคครับโอกาสซิตี้ชนะสูงถึง ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ บาเออร์เลเวอร์เซนพบกับ psv ไอน์โฮเฟนพวกเขาเชื่อนะครับออปตาเชื่อครับว่าเลเวอร์จะชนะ สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับโอกาสชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คู่บิ๊กแมตช์ครับ barcelona พบกับปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่า มองกันว่า barcelona ครับโอกาสชนะมากกว่านะครับเยอะเลย สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ psg ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นาโปลีกับทางด้านสปอร์ติ้งครับนาโปลีโอกาสชนะ ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เบียเรลกับยูเว่มองว่าเบียเรลครับโอกาสชนะ สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พูดถึงคู่บิ๊กแมตช์หน่อยแล้วกันนะครับ barcelona กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย สองทีมนี้นักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บกันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะนะครับถ้าเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ต้องมองนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครบเครื่องมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงณตอนนี้ครับก็ต้องยกให้กับทางด้าน barcelona นะครับจ่าฝูงสดๆร้อนๆนะครับในศึกลาลีก้าครับ แนวรุกนี่ก็โชคดีนะครับสำหรับฝั่งของ barcelona เพราะว่าลามิลยามาลมาแล้วนะนะครับเกมนี้ พบกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่จะไม่มีราฟินญานะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บได้รามิลยามาลมานะครับเฟอร์รานตอเรสก็กลับมาแล้วด้วยนะครับแดนนี่อัลโมพวกนี้เนี่ยอยู่กันครบนะครับหน้าเป้าเป็นเลวานนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้ในเวลานี้นี่ก็คือมาคารัชฟอร์ดครับยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับตอนนี้แหมกลายเป็นเจ้าพ่อลูกคอร์เนอร์ไปแล้วอะสำหรับทางด้านมาคารัชฟอร์ดครับ แนวรุกนี่น่าจะมีทางด้านมาคารัชฟอร์ดนะครับมีทางด้านลามิลยามาลนะครับมีฝั่งของเลวานอีกคนนึงนี่แหมต้องมามาดูครับว่าฮันซี่ฟลิกนี่จะส่งใครลงเล่นครับจะให้เป็นแดนนี่อัลโมไหมนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านเฟอร์รานตอเรสครับตรงกลางนี่ก็แน่นอนนะครับนำโดยทางด้านเฟรงกี้เดจองเนี่ยจับคู่กันกับเปดรี้ครับ ส่วนฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงโอ้โหนี่เจ็บเยอะเหมือนกันนะนะครับเกมนี้นี่คือพวกเขาไม่มีเดมเบเล่นะครับไม่มีทางด้านคาวารัสคาเลียนะครับไม่มีหลายๆคนนะครับตอนนี้คือลุ้นอย่างเดียวนะครับว่าวิตินยาจะสามารถฟิตกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าครับในเกมนี้ ดูแนวโน้มโดยรวมแล้วก็ต้องเหมือนกับที่ออปต้าทำนายนะครับว่าชัยชนะนี่น่าจะอยู่กับทางด้าน barcelona นะครับเข้าไปดูในโซฟาสกอร์ดีมีแฟนบอลเข้าไปโหวตส่วนใหญ่เขาก็มองนะครับว่าน่าจะเป็นทางด้าน barcelona นะครับที่จะเอาชนะ psg ไปได้ครับ ประกบคู่ออกมาแล้วนะครับสำหรับศึก Spanish Super Cup ครับก็ไปเล่นที่ซาอุอีกปีหนึ่งนะครับที่ทางด้านเจดดาแม่แล้วมันอะไรจะบังเอิญสักขนาดนั้นนะครับเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ semi-final คือในทัวร์นาเมนต์นี้นี่เอาไปแค่ สี่ ทีมนั่นเองนะครับก็คือ barcelona เรอัลมาดริดนะครับแอตเลติกแล้วก็แอตเลติโกมาดริดก็เรอัลมาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ barcelona พบกับทางด้านแอตเลติกครับ เรอัลมาดริดมีโอกาสนะครับที่จะล้างแค้นแอตเลติโกมาดริดหลังจากที่เพิ่งจะโดนถล่มไปแบบยับเยินเออาจจะเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ฝากรอยช้ำเอาไว้ให้กับเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่าโอ้โหกว่าจะมาลงสนามกันในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวนี่ก็นู่นนะครับวันที่ แปด มกราคมครับ สองพันยี่สิบหก หลังจากจบศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความพ่ายแพ้ของทางด้านลิเวอร์พูล แกรี่เนวิลได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้นี่ถ้าให้เดานะนะครับทีมไหนที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาบอกว่าไม่อาร์เซนอลก็ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับเอ้าตัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกเฉยเลยแม่ตัดได้ไงเนี่ยเกมล่าสุดก็เพิ่งจะถล่มมันได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งนะเอาชนะเบอร์ลี่มาได้ครับแต่ที่อาร์เซนอลนี่ก็เอาชนะนิวคาสเซิลมา สอง ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับโดยฝั่งของทางด้านแกรี่เนวิลก็ออกมาบอกนะครับว่าคือมิเกลอาร์เตต้านี่มีทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆครับบิลลี่ brilliant เลยล่ะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในลีกแหละที่เขามีในเวลานี้นะครับและผมก็สามารถจะบอกได้เลยนะว่าคือลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าหากมีแค่สองทีมที่สามารถจะคว้าแชมป์ลีกได้แล้วก็ผมมองว่าก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับหรือไม่ก็ทางด้านอาร์เซนอลผมไม่คิดนะว่าทีมอื่นเนี่ยจะสามารถทำได้คือลิเวอร์พูลนี่ก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเป็นทีมที่มีความสามารถเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้รอแค่ทางด้านฟลอเรียนเวียสนะครับย้ำหลายครั้งเหมือนกันนะว่าฟลอเรียนเวียสเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนี่ไม่ใช่ฟลอเรียนเวียสคนเก่าเลยนะนะครับจะต้องพยายามควานหาฟอร์มการเล่นของตัวเองกลับมาให้ได้โดยเร็วนะสำหรับทางด้านฟลอเรียนเวียสครับถ้าเวียสกลับมาได้เมื่อไหร่แล้วก็แมนลิเวอร์พูลจะติดเครื่องไปไกลเลยนะในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยโอเคยอมรับนะครับว่าแนวรุกนี่น่ากลัวครับแต่ว่าแนวรับเนี่ยกลัวเหมือนกันนะนะครับแนวรับไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็บางเกมดูตื้อๆนะครับไม่ค่อยจะมีไอเดียใหม่ๆเลยส่วนฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นักเตะนี่ก็ขยันมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับก็ต้อง rotation กันเรื่อยๆล่ะนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวก็ยังเชื่อนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละครับก็ยังเป็นทีมที่มีโอกาสนะครับในการที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ครับ เชลซีนี่มีรายงานข่าวนะครับ พร้อมที่จะปล่อยเอนโซ เฟอร์นันเดสให้กับเรอัลมาดริดอันนี้มาจากทางด้านทีมทอล์กนะครับ นักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบสี่ ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักนะครับ ในการที่จะย้ายมาเล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวในซัมเมอร์หน้าครับ ทางฝั่งของเชลซีนี่ก็พร้อมเหมือนกันที่จะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีม ถ้าหากได้ราคามากกว่าที่พวกเขาซื้อมานะครับ โดยตอนที่เชลซีไปซื้อนักเตะคนนี้มานี่พวกเขาควักกระเป๋าจ่ายไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรครับ ซื้อมาจากเบนฟิก้าในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถ้าหากเรอัลมาดริดต้องการอยากจะได้เอนโซ เฟอร์นันเดสแล้วก็จะต้องจ่ายตัวเลขมากกว่าตรงนี้นะครับ ฝั่งของเชลซีจึงจะยอมปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีม แต่ก็ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บไปปั๊บนะครับ ก็จะต้องมีการพูดคุยกันต้องมีรายละเอียดรายละเอียดกันอีกอะนะครับ เรอัลมาดริดมีนักเตะในตำแหน่งกองกลางค่อนข้างจะเยอะนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านชูเอเมนี่ เฟเดริโก บาบาเด มีคาวาวิงกานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรอัลมาดริดยังคงต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์อีกสักหนึ่งคนนะครับ ระดับซูเปอร์สตาร์นี่เอนโซ เฟอร์นันเดสก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ รวมถึงทางด้านโรดรีนะครับ ฝั่งของเชลซีแหมคือถามว่ารีบร้อนไหมไม่ต้องรีบก็ได้นะนะครับ เพราะว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสนี่ยังคงมีสัญญาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกถึง เจ็ด ปีครับ ดูจากตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรนี่ โอ้โห เรอัลมาดริดก็คงจะต้องขายทางด้านวินิซิอุส จูเนียร์ออกไปก่อนแล้วล่ะครับ แล้วก็ค่อยเอาเงินตรงนั้นนี่มาซื้อเอนโซ เฟอร์นันเดส แล้วก็อีกเงินที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านเออร์ลิง ฮาแลนด์ก็ได้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ